เวลาเจอบทเซตเนี่ยแผนภาพของน้องเนี่ย นะถ้ามี 2 เซตมาเกี่ยวข้องให้หนูวาดนะครับ2วงซ้อนทับกันบางส่วน และทั้งหมดนี้อยู่ภายใน universe โอเคเนาะได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่านะครับมี 3 เซตมาเกี่ยวข้องให้หนูวาดเป็นช่อง 7 สี โอเคนะคะนี่คือ 3 เซตมาเกี่ยวข้อง วาดเป็นช่อง 7 สี ช่อง 7 สีตัวนี้ก็อยู่ภายใน universe โอเคนะไปนี่ มีเซตอะไรบ้างถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีเซต A กับเซต B มาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ก็วาดวง A วง B ซ้อนทับกันบางส่วนอยู่ใน universe ถ้ามี 3 เซตมาเกี่ยวข้องมีเซต A เซต B แล้วก็เซต C มาเกี่ยวข้องหนูก็แค่วาด 3 วงเนี่ยนะครับเป็นช่อง 7 สีแค่นี้เองนะฮะอุ้ยพี่วาดไม่สวยอ่ะ พี่ขอขยับรูปอีกนิดนึงได้ไหมเนี่ยเฟฟ นี่ ประมาณนี้นะฮะ ก็วาดเป็นช่อง 7 สีแล้วอยู่ภายใน universe แค่นี้เอง ได้นะคะ สูตรหลักๆเวลาเราจะเจอนะครับที่เราจะเจอแล้วได้ใช้บ่อยๆเนี่ย สูตรหลักๆเลยก็คือ ถ้ามี 2 เซตมาเกี่ยวข้อง n ของ A union B n ตัวนี้ก็คือจำนวนสมาชิกนะลูก A union B เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัวจะสามารถหาได้จาก NA บวกด้วย NB ลบออกด้วย n ของ A intersect B จำง่ายๆว่าเดี่ยวลบกับคู่โอเคนะครับเดี่ยวลบกับคู่โอเคเนาะได้เนาะถ้าเกิดมี 2 เซตมาเกี่ยวข้องนะคราวนี้ถ้าเกิดว่ามี 3 เซตมาเกี่ยวข้องล่ะ ถ้า 3 เซตมาเกี่ยวข้อง โจทย์อยากได้ A union B union C อยากรู้ว่ามีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัววิธีการนะครับ น้องครับมันจะหาได้จาก NA บวกด้วยครับ NB บวกด้วยครับ NC ลบออกด้วย N ของ A intersect B ลบออกด้วย N ของ A intersect C ลบออกด้วย N ของ B intersect C และสุดท้ายก็คือบวกด้วย N ของ A intersect B intersect C แค่นี้เองนะฮะน้องบอกแค่นี้เองแต่3บรรทัดเลยนะพี่เวลาเราจำง่ายๆนะลูกเราจำว่าเดี่ยวลบคู่แล้วบวกด้วยตองโอเคนะครับเดี่ยวลบคู่แล้วบวกด้วยตอง ลบคู่ก็คือลบที่มาเป็นคู่คู่โอเคเนาะจับคู่กันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บวกด้วยตองตองก็คือมา3